สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเล่น challenge คุกกี้ฮาชูพิงโหมดปกตินะครับ สมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง เยลลี่กองเล็กนะครับ ให้กระโดด1จังหวะกองใหญ่กระโดด2จังหวะนะครับ เก็บเยลลี่หมดใช้ไม้เคาะ1ครั้งครับ อย่าเพิ่งกด skill นะครับ ให้รอจนกว่าจะเจอสิ่งกีดขวาง เลยแท่นให้กด skill นะครับ ให้ใช้ไม้เคาะ1ครั้งนะครับ พอเก็บดาวหมดเนี่ย ให้กระโดดอีก1จังหวะนะครับ ลงสปริงแล้วใช้ไม้เคาะ1ครั้งนะครับ รีบกด skill ให้ตัวเลขหมด 20 ครั้งนะครับ แล้วหยุดกดเลยนะ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะ1ครั้งนะครับ ใช้ไม้เคาะ1ครั้งนะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะ1ครั้งนะครับ คุกกี้อยู่ใต้หมีลุงตัวแรกแล้วกระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ ให้กด skill จนกว่าจะหมดหลอด skill เลยนะครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะ1ครั้งครับ กระโดดพร้อมใช้ไม้เคาะ1ครั้งครับ skill ใกล้จบบินสูงนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดยื้อ2จังหวะครับ